ว่าน้องแดนอาจจะชอบเมนูนี้
อ่านี่ครับ
ว่าไงจ๊ะ
อ่า อ่าอันนี้เมนูเด่นชอบ
ใช่แดนชอบเมนูนี้
ใช่ครับอ๋อ พี่ออชอบ
อย่าไปบอกเขา เราเนี่ยนะเราเนี่ยนะมีลูกนะลูกเสียคนหมดแล้วเนี่ย
อ๋อพี่จองชอบ พี่จองชอบทั้งหมดครับ ผมไม่เคยเห็นพี่จองไม่ชอบ
พี่จองชอบทุกอย่าง
ใช่ครับทุกอย่างครับ
โอเคจ้า อ่า ง่าย รู้ไหม
อืม อ๋อรู้แล้วครับ
ตอบเลยไหม
อืม
ตอบเลยหรือจะกินอีกคำหนึ่ง
นิดนึงครับ
แกมันด้วยนะ
อ้าว
ทีมงาน
ครั้งแรก
เธอสั่งน้องแดนอดข้ามเหรอ
โอ้โหเผ็ดเผ็ดเผ็ด
คนป้อนอ่ะคือน้ำลายเฮือกเฮือกแล้วฉันอ่ะ โอเค รู้ไหมครับ รสชาติมันเป็นยังไงรสชาติมันเป็นยังไง
อันนี้ ส้มตำ
ส้มตำอะไรส้มตำอะไร
ส้มส้มตำปูปลา
ส้มตำอะไรคิดดีๆ
ส้มตำ
ตำอะไร ส้มตำใส่อะไรบ้าง เมื่อกี้ที่เรากินไปมีอะไรบ้าง
뭐 했던 것 같아요?
ส้มตำมี
ถั่วมีไหมมีถั่วไหม
땅콩 있었나요?
อ๋อมีครับ
มีถั่วมีกุ้งแห้งไหม
ใช่ครับมีกุ้งแห้ง
มีถั่วมีกุ้งแห้งเขาเรียกว่าส้มตำอะไร
ส้มตำกุ้งแห้งครับ
เอ็นดูนางนะจ๊ะ ส้มตำกุ้งแห้งจ้ะ ส้มตำกุ้งแห้ง
อ่าส้มตำส้มตำปู ส้มตำส้มตำปูปลา
ไม่ใช่ปูปลาร้า
ปูปลาร้า
โนปูปลาร้า ตำอะไร
ส้มตำไทย
ส้มตำเป็นคำตอบที่ ถูกต้องจ้า เอาเปิดตาดูเลยครับ นี่คือส้มตำไทยนั่นเองนะครับ มีถั่วลิสง
อ่า
มีกุ้งแห้ง มีถั่วฝักยาวแบบนี้ ไทยแท้แน่นอน
อ่า
ส้มตำไทยนะจ๊ะ
อ่าส้มตำ
อร่อยไหมอันนี้
อร่อยครับ
อร่อยไหม
อ๋ออร่อยมาก
แหมอร่อยสิกินไปตั้งหลายคำ โอเคจ้ะ ต่อจ้ะ เมนูต่อไปจ้ะ ปิดตาจ้ะน้องแดน
โอเคครับ
โอเค กินน้ำหน่อยครับ โอเคครับ
แสดงว่าเขาชอบกินส้มตำปูปลาร้าไงเพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นเขาก็บอก
เธอ สนุกอยู่นะ feel เป็นว่าเออชิมชิมแกล้งแกล้งไงเข้าใจไหมอุ๊ยอันนี้ง่ายจังเลยอ่ะ